เรากำลังจะไป
อังกฤษค่ะ
LONDON ค่ะ เราจะพาไปดูชีวิตการเป็นอยู่ของนตตอนที่เขาเป็นนักเรียนที่อังกฤษ เปิดบ้านนตที่อังกฤษที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
ใช่
Welcome to London เด็กได้กลับบ้านเหรอคะ
ไม่ได้กลับมา3 ปีค่ะ
Home Sweet Home ย้ายมาอยู่นี่ไหมคะ
ย้าย
Tourist Day ค่ะ วันนี้อยู่ Big Ben ว้าวบรรยากาศดีมากอะเที่ยวด้วยกันตลอดไปเที่ยวด้วยกันตลอดไปอันโนอัลโล
มาโดนเลย
วันนี้นะคะ เราจะไป LONDON เธอใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นกี่ปี
เรียนเลยประมาณตอน14 15ใช่
แล้วอยู่ถึงอายุเท่าไหร่
20กว่าใช้เวลาประมาณ8 ปีอะ
อุ้ยเหมือนเราเลยอะเราก็อยู่ออสเตรเลีย8 ปี
ใช่
พูดไทยก็งง พูดอังกฤษก็ไม่ค่อยถูก
ไม่ได้
เทปนี้จะเป็นเทปแรกของทริป LONDON นะคะ เราจะพาไปดูชีวิตการเป็นอยู่ของนตตอนที่เขาเป็นนักเรียนที่อังกฤษ เธอใช้ชีวิตยังไง แล้วไปเปิดบ้านนตที่อังกฤษที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าไม่ได้กลับไปมา3 ปีแล้วไงตั้งแต่ตอนโควิดอะแล้วบ้านก็ไม่มีใครดูแลคือทิ้งไว้เลยแบบว่าปล่อยทิ้งไว้
สรุปไปถึงแล้วเป็นบ้านร้างแล้วนะ
เออรอบนี้กลับไปคือจะได้ไปดูว่ามันเหลืออะไรบ้างแล้วเราต้องซ่อมแซมอะไรบ้างเก็บกวาดอะไรบ้าง
และทริปนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะเราไม่ใช่ฮันนีมูนเราเป็น pre honeymoon เพราะว่ามีแม่ออนด้วย
ต้อง
แม่ออนไปทุกที่จริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
ใช่
เราสองคนเป็นคู่รัก eco ค่ะ เป็นรักในธรรมชาติเนาะเป็น
อีกไม่ใช่ธรรมชาตินะอีก
อ๋อประหยัด
คนละ eco กันนะ
เฮ้ยคือทุกครั้งที่ไปอังกฤษเราสองคนชอบนั่ง eco มาก เราก็ happen ว่าเราจะได้ที่นั่งแบบสามแถว
ใช่
อย่างแม่ออนเนี่ย business ก็สู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นแบบ คนเดียวที่นั่งสามที่
ไม่แล้วเนี่ยต้องนั่งใกล้กันต้องอย่าอะไรกันเยอะต้องติดให้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
economy เนี่ยแหละครับดีที่สุด
โอเควันนี้นะคะเนยอยากมีทริป tips ในการดูแลผิวหน้าบนเครื่องด้วย เหมือนคนถามกันมาเยอะมากว่าแบบเวลาอยู่บนเครื่องอะทำยังไงให้มัน dehydrate ตลอด ข้อที่หนึ่งคือเราต้องกินน้ำเป็นลิตร
เป็นขวด แยกไว้เลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องขอทางพี่ๆแอร์โฮสเตสเยอะเพราะว่าเป็นที่ให้มาจะเป็นขวดเล็กๆนี่เราซื้อมา2 ขวด
แล้วก็ข้อที่สองคือเน็กก็จะพกลิปมันตลอดนะคะ แบบคอยเติมเพราะมันจะแห้งมาก some reason
ใช่นั่งเครื่อง12 ชั่วโมงด้วยนานมาก
ใช่ แล้วส่วนใหญ่อะเนก็จะพกครีม ซึ่งครีมที่เนพกขึ้นเครื่องเอาแบบจริง ๆ เลยนะ คือเนอะชอบพกอี Kindness Happy Glow Antioxidant Radiance Moisturizer นะคะ
เออ
ลองทาหลังมือให้ดูนะคะ
Dior
คืออยากให้ดูตัวครีม มันเป็นเหมือนเจลอะแล้วมันซึมเลยเห็นปะ มันไม่มีสีของครีมแบบนั้นนะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วซึมเลย
ด้วยเราก็เคยใช้มาเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่าเนก็ให้นดลองใช้มาแล้วกันตั้งแต่ตอนช่วงแต่งงาน
เนให้โนทำทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำหน้าฉีดโบท็อกซ์ทำ Ulthera ให้ทาครีมอะไรก็ใช้ และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งทิปนะคะ ขอเราบ้าง
นี่ค่ะ
นี่เนชอบทาเยอะๆเลย เห็นปะเนื้อครีมเป็นอย่างเงี้ย เพราะมันมีสารของ astaxanthin มีอะโลเวล่า มี hyaluronic มีนู่นมีนี่เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้น คือสังเกตป่ะพอทาลงไปอ่ะมันไม่วอก แล้วก็ชุ่มชื้นเลย มันเหมาะกับเนะมาก เพราะว่าเนะอะไปพีพีหลังแต่งงานมา แล้วเป็นทริปที่ไปกับเพื่อนเยอะมาก แล้วคืออ้วกแตกตัวเองรู้ป่ะว่าเวลาอ้วกอ่ะ
เยอะมาก
pressure มันขึ้นหน้า คือหน้าแตกมาก คืออันเนี้ยมันช่วยลดรอยแดง ลดรอยจากสิว แล้วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆแบบไม่ใช่หอมแบบน้ำหอมนะ อันนี้ไม่มีน้ำหอม คือคนเป็นสิวง่าย ผิวแพ้ง่ายใช้ได้
ใช่กลิ่นมัน soft ๆสบาย
ใช่ เราว่ามันกลิ่นจากสารสกัดจากของเขาอะ
ๆอ่า
เธอแล้วมันอะหน้ากระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติอะคือโปะได้เลยอะแล้วก็นอน โอเคค่ะ เจอกันอีกทีที่อังกฤษนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับ Kindness Happy Glow
glow
มึงน่ารักยัง น่ารักเลย
glow แล้วค่ะคือ glow อะ
ขอบคุณนะช่วย เย้ วิไม่มีใครมารับเลยอะ
แม่นี่ไงรับ
แม่มากับหนูแม่จะมารับทำไมวะ Welcome to London มารับค่ะ อุ้ยมาคนเดียวกระเป๋าเยอะเชียวนะ
มียูทูบเบอร์ชื่อดังมารับเราเลยนะ
ค่ะ ไปค่ะ พร้อมแล้วนะ เย้ เด็กได้กลับบ้านเหรอคะ
ไม่ได้กลับมา3 ปีครับ
อันนี้เป็นสวนที่บีก็เดินบ่อยๆ ใช่ไหม
ใช่ทั้งเดินทั้งเมาเดินมา
อุ้ยนี่เหรอบ้าน
ใช่ ถึงแล้ว บ้านประตูสีแดงอยู่บ้านเดียวเลยค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ Welcome home Home sweet home เด็กน้อยป้านดอยู่ ว้าว นี่ชอบตรงนี้ที่สุดเลย มันเหมือนแบบบ้านเรือนกระจกอะ
สวยมาก
มันดูแบบเหงาเหงาอบอุ่นมีข้างหลังด้วยนะคะ
อบอุ่นมากบ้านหลังนี้อบ
ตรงนี้นี่เป็นที่ที่โน้ตมาถ่าย Music เกตสึเพลงแรกใช่ไหมบี ข้างหลังบ้านนี้ อันนี้เพลงอะไรคะ
เพลง Season
เพลง Season ร้องไง
ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้
ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้
ตอนนั้นเธออายุเท่าไหร่
โอ้
วัยรุ่นอยู่เลย
20 นิดๆเองมั้งตอนนั้น
เออพูดแล้วรู้สึกแก่เลยนี่ทุกคนคะ
คุณพ่อ
ตอนนี้นี่คือ2 ทุ่มแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่มืด
เนี่ยใส่รองเท้าไปเลย
คุณออน ย้ายมาอยู่นี่ไหมคะ
ย้ายมาตอนลูกหลานจะเรียนน่ะ
คุณยายทำอะไรอ่ะ
โอ้ยบ้านสวย
มีห้อง master
ห้องใหญ่มากอโณทัยต้องนอนกับคุณปนดและเนี่ยสองคนบ้านหอมมาก
ห้องใหญ่
ต่อไปเป็นห้องหวีแล้วใช่ไหม
ห้องเรากับห้องน้องสาว
โอ้ยห้องน้อ
สาวๆเล็ก
งน่ารัก
ไหนห้องนาถาโอ้ยมันอบอุ่นนะดูนาถายังเอากระเป๋าไว้อยู่เลย
อบอุ่น
ๆใช่เดี๋ยวนักข่าวยังกลับมาอีกบ่อยๆครับ
ส่วนอันนี้ห้องของปานโนต
เย่
ไหนห้องปนดตอนเด็กๆโอ้โห
อันนี้ห้องเรา
ฮัลโหล
ยังมีกีตาร์อยู่เลยซึ่งไม่ใช่กีตาร์ตัวเองนะกีตาร์พี่เนมไม่เอาไปคืนสักที
โอ้ ห้องปนดก็ดีนะมองออกไปเป็นต้นไม้นี่ลูกเห็นไหม
ค่ะ ฮัลโหลทุกคน Holiday begin
บ้านปนดนี่สวยนะ
มื้อแรกของคุณออน่ากินจังเลยอ่ะขณะนี้เมืองไทยคือจะตี
ว้า ว
4แล้วนะคะคุณ
อืม
อร่อยปะ
อืม
หรอ โอ้ my god รู้สึกฝรั่งมากๆเลยค่ะเธอกินนี้ทุกเช้าเหรอคะก่อนไปโรงเรียน
ใช่ค่ะปั้งกับเนยนี่แหละค่ะก็อีกอย่างหนึ่งก็คอนเฟกเด็กๆด้วยนะ
เธอยังมีอีกเหรอ
แล้วสาซื้อไว้ให้เพราะมันหายากมากอะมันคือ Golden Nugget
Golden Nugget ไหนดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงมันเป็นกลมๆเหรอ
Golden เหมือนเขาขุดทองขึ้นมามันเลยเรียกว่า Golden Nugget ปกติมันจะมีการ์ตูนนี้ตัวนี้เป็นตัวขุดทองเว้ย
โอ้ย
แล้วมันหายากมากอร่อยเธอ
โอ้ยอร่อย
ใส่นมไหมมา
ขออีกขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา พวกเราน่าจะเจ็ตแหละเพราะว่าอยู่ดีก็กลายเป็นนกที่ตื่นเช้า
เฮ้ย เฮ้ยนี่ตื่น7 โมงเหรอแม่คิดว่าแม่ไปดูไอ้นั่นตายหาแล้วจะเที่ยงแล้วพวกนี้ยังไม่ตื่น
แม่นึกว่านี่เที่ยงเหรอแม่นี่
เพิ่งเสร็จ
7:30
Golden Nugget ค่ะ
แต่ดูน่ากินนะเหมือนอาหารหนูในซินเดอเรลล่าที่ตัวกัสคัสมันวิ่ง
นั่นรสชาติเด็กวะ
อร่อยมาก
มาดู Morning Routine ของเนะกันนะคะ นี่ เนื่องจากเวลาจะมาที่นี่เนะจะติดมาร์กตามากก็คือต้องเอาที่มาร์กตามาหนึ่งแล้วก็เนะชอบลงอีเซล่าก่อนนะคะ ครั้งหนึ่งกับ Happy Glow แล้วก็อันนี้ที่เนะซื้อมามั่วๆ Calming Cream ก็โอเคเหมือนกันนะ คือเอามาเผื่อๆเพราะเวลาแบบน้ำต่างประเทศอะค่ะ มันจะทำให้หน้าแพ้ได้ง่ายนะคะ และแน่นอนเนะก็เอาที่แต้มสิวหมอกุ้งมาด้วย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต่อด้วย Happy Glow และต่อด้วยฟินนะคะเนะจะใช้อันนี้แค่ตรงแก้มเท่านั้นช่วงนี้เพราะว่ามันแห้งมาก แต่ว่าถ้าทาทั้งหน้าก็อาจจะมันได้เหมือนกัน แล้วก็แน่นอนเนก็มีที่ทาตาคาแรงนะคะ ลิปมันนะคะ แล้วก็ครีมกันแดด Kindness ที่เอาจริงๆ คือใช้ทุกวันเป็น everyday ยิ่งมาเมืองนอกนี่คือเนเอามา 2 หลอด เพราะว่าที่เนี่ยเวลาหนาวปุ๊บอะเราจะเหมือนเดินเข้าแดดมากกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ เราโดนแบบ UV เต็มๆ วันนี้เดี๋ยวจะเข้าเมืองกันนะคะ นี่ค่ะ ต่อด้วยอันนี้เป็นครีมกันแดดมหัศจรรย์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ พูดทุกเทปพูดจนเขาเบื่อ พูดจนใครเนี่ยเจ้าของหลงรัก พูดเอง <laughs> เนะใช้เยอะมากแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่ามันซึมเว้ยแกแบบมันดีอะแล้วอันนี้เนะลงครีมหลายตัวมาก คือปกติต้องวอกแล้วอะแต่นี่ไม่ แล้วดูดิมันเหมือนเป็น base อะหน้าคือดูเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้นงง แต่เขาไม่ได้บอกเขาเป็น base นะคะเนี่ยพูดเอง <laughs> แต่คือเวลาแต่งหน้ามันไม่ลอกด้วยอะตัวนี้ก็คือเบาบางสบายนะคะ SPF 50บวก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 เหมาะมากสำหรับ everyday ไม่เหนียวเหนอะหนะอย่างที่เห็นแห้งซึมแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งความมันวาวแบบทำให้เราดูหน้ามันก็ไม่นะคะ มันเหมือนเป็นบำรุงไปในตัวได้เลย ไม่มีกลิ่นไม่มีสารตกค้าง อันนี้คือแบบขายแล้วขายอีกขายแล้วไม่อายปาก เพราะว่ามันเป็นของดีจริงๆอะ six free ทุกอย่างเลยนะคะ ลองไปดู Kindness แล้วราคาดี มาก ใครที่ไม่ชอบทาครีมกันแดดบอกเลยว่าถ้าใช้ Kindness แล้วคุณจะไม่เกลียดการทาครีมกันแดด เพราะว่ามันไม่ได้เหนอะหนะเพื่อนเนบางคนทาแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ อย่าคิดว่าครีมกันแดดไม่สำคัญนะคะ และยิ่งถ้ามาเมืองหนาวแบบนี้เนี่ยมันสำคัญมาก เดี๋ยวเนจะไปแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะไม่เป็นคราบแล้วอะไรอะไรต่างๆ ไม่ตกร่องเลย นี่ทาแป้งทาคอนซีลเลอร์แล้วนะก็ไม่ตกร่อง
มีเลยปะโนตเนี่ย
วันนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับค่ะ กับกระเป๋าของป้า
สีเขียวเหนียวงานค่ะ
Oyster บัตรที่นี่เขาเรียกว่า Oyster เหรอคะ แล้วส่วนใหญ่ต้องเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนมาหอยนางรมนี่เท่าไหร่คะ
เรียกว่าหอยค่ะ มันก็เหมือนการ์ด Rabbit ของเมืองไทยก็คือเธอก็ซื้อมาแล้วก็ใส่ตังค์เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้เขาก็จะตัดหักไปเรื่อยๆแค่
เออ อีการ์ดนี้ต้องเสียเงินเนาะ
deposit 5 ปอนด์เฉยๆ
อ๋อ
แล้วเราก็ได้เงินคืนถ้าเกิดว่าเอามาคืนเขาใช่
ไม่ทำบัตรหาย และ most likely คือทำบัตรหาย ว้าว เฮ้ย สวยมากอ่ะ Tourist Day ค่ะ วันนี้อยู่ Big Ben รู้สึกเป็น tourist ป่ะ ปกติอยู่นี่เธอไม่ค่อยมาป่ะ
ไม่เคยมาเลย
และนี่ก็ลอนดอนอาย โอ้โห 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 คุณออน จะมีกี่รูปคะเนี่ย
อะไร
นี่ก็ลูกเขย โอ้โห นั่งขนาดไหนอะเราอะ
ไปให้แม่ยาย
Borough Market Let's go บังออน
Welcome
ตลาดนี้นะคะ เป็นตลาดอาหารที่ใหญ่มากและเก่าแก่มากๆค่ะ
เก่าแก่มาก
กะเรีย
ถ้าหมามี
เอาเลยปะ
เอาแต่เดี๋ยวไปเลือกเยอะๆ
อยากเอาตั้งแต่ร้านแรก
จริงๆอะถ้าหมามีไม่ทานเนื้อที่เนี่ยอร่อยก็คือนี่นะเนื้อกวาง
อุ๊ยแม่
กวางกินได้
ไม่สงสารมันหรอ
โอ้ยพูดอีกไม่แดก
อะ Smell amazing. เออน่ารักอ่ะ So fresh and your guy looks so healthy with this. <laughs> อันนี้ของแม่คืออะไรคะ
แมททุกอย่าง
เชิญ
ไม่น่าเชื่อมาถึงตลาดแล้วก็ซื้อผลไม้กันเป็นอย่างแรกอันนี้ดูเป็นคน
โอเค
healthy กันจังเลย
เออ
นี่ท่าทางอร่อย
ใช่หนูจังวันนี้ เธอจะต่อคิวให้เหรอ เธอเป็นคนดีจัง โอ้ looking great oyster bar จะกินตรงนี้เลย
อ๋อต้องยืนไอ้ โอ้ my god ดีๆอย่าให้หยดดีๆอย่าให้หยด
อืม
ตัว
ต่อมาคืออันนี้ได้กินแล้ว
อันนี้อร่อยมากไปหาที่นั่งไหม
อันนี้คือเพลล่าคล้ายๆริซอตโต้
เบลล่าคือยูลิคูลเบลล่า
อุ้ยมีสาวชม
โอ้มีสาวชมโอ้
พี่ผู And it's pink and green cute. อันนี้คือกุ้งอะไรคะนี่กุ้งโปรดของเธอเหรอ
น้ำปลารส
Scampi ร้านนี้อร่อยมากนะคะ ถ้าเกิดใครมาตลาดนี้ก็คือต้องมา อร่อยเนาะ
หวานด้วย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันร้านใน Uncle Roger นี่หว่า
พี่องคือโรเจอร์มาผัดข้าวที่นี่
ใช่
มาผัดข้าวที่นี่
เจ๋งอ่ะ มามาถึงร้านไหม
มาถึงร้านแล้วนะ
คนเยอะมากอ่ะ
เยอะมาก
ว้าวบรรยากาศดีมากอ่ะเฮ้ยมามามีผัดไทยด้วยอ่ะ ร้านอาหารไทย
ขายดีไหมคะ
ว้าวคูพอร์ต mac and cheese ของแท้แน่จริงจ้าโอ้สุดยอดแห่งความชีสคือเอาจริง
เป็น
ๆ มันแบบเป็นวันที่สวยงามมากอ่ะ
ใช่วันนี้
ดูดีแล้วทุกคนนั่งกันแบบชิลมากกลัวโควิดปะกลัว
เป็นวันดี ใส่แว่นนะ ไม่มีไม่กลัว
ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่า
แข็งแรงมาก
เที่ยวด้วยกันตลอดไปเที่ยวด้วยกันตลอดไป โอ้วันนี้เราเนื้อกวาง โอ้ dear ชอบ เห็นไหมคะ อย่างที่เนบอกคือการอยู่เมืองนอกแล้วอากาศเย็นๆนะมันทำให้เราคือเดินท้าแดดมากๆแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทาครีมกันแดด
คะ
Kindness เนี่ย เราจะสู้แดดแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไป exhibition ต่อนะคะ บาย อ่ะหมุนตัวหมุนตัว ต่อไปค่ะ Tate Modern
เทโมเดิร์นใช่อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าเก่านะ
เป็นโรงไฟฟ้าเก่าอะคะ
ใช่เนี่ยมันมีป่องอะไรอยู่เห็นป่ะแล้วก็มีงานเจ๋งๆเยอะมาก modern art เยอะ
อโนะจะได้มีวันอยู่ใน Tate Modern ป่ะแม่
อยู่ชัวร์ ทำได้แน่นอน confirm
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะแม่ออนจะให้กำลังใจเสมอ
ใช่ ใช่มีทั้งสองคนกำลังใจคนที่หนึ่งคือแม่
คนที่สองคืออโนะคนที่สามคือพ่อต๋อย
ทุกคนก็ให้กำลังใจเธออยู่แล้ว
คนดูด้วยนะ คนดูด้วย แม่อย่าจับเด็ดขาดออนมานี่ คุณออนดูออกหรือเปล่าว่ามันคืออะไร
อันนี้แอปเปิลอันนี้อาจจะเป็นปลาถ้าแม่มองแล้วเหมือนตัวปลา
หนูมองว่าเป็นลูกแพร ตอนนี้คุณออนกำลังสวดมนต์นะคะว่าอีกหน่อยเขาให้งานน้องเนทได้มาอยู่ในนี้อยู่นะคะ
ยี่ห้อแบบชามินอะไรอย่างเงี้ย
แม่รู้จักด้วยเหรอ
ทุกอย่างที่เคยซื้อมาใช้
อันนี้รุ่นแม่เหรอ
โอ้ยตั้งแต่สมัยรุ่นก่อนแม่แล้วมั้ง
ว้าวเห็นอันนี้นึกถึงอะไรนะคะ
นึกถึงเชียงใหม่
งานไหมงานหม่อน แม่รู้สึกว่ามันคืออะไรนะคะ
เหมือนขาอย่างตรวจภายใน
อ๋อ
เนี่ย
ใช้แล้วด้วย
ใช่และอันนี้ก็คือขาเตียงที่อยู่โรงพยาบาล
ขาเตียงโรงพยาบาลไหนลอง
วิเคราะห์ไม่เคยผิดหรอก
Hospital bed เห็นไหมเก่งมากค่ะ Mom, come on, you can do it, mommy. เหนื่อยปะ ออกกำลังกายเลยอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราพาขึ้นไปที่ rooftop ของ Tate Modern นะคะ เย้ จะถึงแล้วอ๋อเร็ว ฮึบฮึบฮึบ
ไม่มีลิฟต์หรอ
โอ้ว้าวสำหรับใครที่เดินเหนื่อยๆนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น 6 เขาก็จะมีบาร์ค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวสะพานแบบนี้
แม่บอกชอบภาพนี้
อ๋อจริงเหรอ แม่ซื้อให้หนูหน่อยดิ
ถ้าจะซื้ออันนี้ซื้อบ้านหลังอยู่ปัจจุบันให้เป็นของขวัญดีไหม
มี performance art นะคะ เจ๋งมากๆ คุณออนก็ได้เดินตามเขาไปแล้ว ช้ากว่านั้นอีก อันนี้เรามาอยู่ที่ไชน่าทาวน์แล้วนะคะ ในมาอังกฤษทีไรคือชอบกินอาหารจีนที่นี่นะคะ เพราะว่ามันจะมี chili oil ที่เป็นเหมือนซอสเผ็ดที่อร่อยมาก ร้านไหนดีคะถ้าเกิดมาที่นี่
97ก็จะเป็นร้านที่เปิดดึกๆ แล้วต้องมากินตอนเมากัน
อ๋อเหรอ
97ก็อร่อย นี่ก็ Four Seasons ก็อันดังที่ไปเปิดเมืองไทย
อ๋อ โอเค นี่คือ chili oil ที่เนพูดถึงนะคะ คือมันอร่อยมากๆๆๆอย่างเงี้ย คือใช่อ่ะ นี่ อันนี้คือเต้าเมี่ยวในซอสครีมปู crab sauce นะคะ
มันเป็นผักที่เนี่ยอร่อยเมืองไทยมันจะเป็นเต้าเมี่ยวอีกแบบอ่ะจะไม่ค่อยมีใบอ่ะ
อันนี้คือใบล้วน
มีใบเยอะๆมาก
เต้าเมี่ยวที่อร่อยมากจริงๆอ่ะ สุดยอด น้ำลายไหล เนชอบมากนะคะเวิร์กนี้ชื่อ Kimley Court ค่ะ วันนี้อากาศดีเวอร์ คนมาเต็มเลย